กลับมาเจอกัน Laser Channel อีกครั้งนะครับ รอบนี้ผมก็มีเกมน่าเล่นมาแนะนำให้เพื่อนอีกแล้วนะครับ รอบนี้เราอยู่กันในเกม Zone4 Mobile นั่นเอง โดยตัวเกมเปิด CPT ให้เพื่อนๆได้ทดลองเล่นแล้วนะครับ ในช่วงระหว่างวันที่ 19-23 ตุลานี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปละกัน โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ภายในเกมกันว่ามีความน่าสนใจยังไง ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ และเทคนิคการเล่นเกมแบบนี้ที่ผมเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆ แน่นอนครับผม โอเคครับพอเพื่อน login เข้ามาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาตัวละครทั้งหมดภายในเกมนะครับที่จะมีให้เพื่อนๆเลือกเล่นสูงถึง 4 สายอาชีพเลยนะครับ โดยแต่ละอาชีพนั้นก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไป และยังเลือกอาวุธที่สวมใส่ได้แตกต่างกันด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูสายอาชีพแรกเลยนะครับ สายอาชีพ fighter นะครับก็จะมีอาวุธให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับสูงถึง 3 ชิ้นเลยนะครับ โดยชิ้นแรกจะเป็นกริชนะครับหรือว่ามีดสั้นนั่นเองนะ ถัดมานั้นก็คือตันฟ้านะครับ โดยที่ตันฟ้าเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นอาวุธแบบไหนนะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ส่วนถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงมือนั่นเองนะครับ ก็คือ gauntlet นะครับ โดยสาย fighter นั้นก็จะเน้น status ไปทาง strength นะครับกับ con นั่นเองนะ ก็คือจะเป็นการโจมตีแล้วก็เลือดนั่นเองนะครับ อันนี้นะ ถัดมานะครับอาชีพต่อไปนั่นก็คือ gunner นั่นเองนะครับ ก็จะใช้อาวุธเป็นปืนนั่นเองนะ ก็ไม่สามารถเลือกเพศได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอาวุธให้เราเลือกใช้ได้ 3 ชิ้นเหมือนกันนะ นั่นก็คือมีดสั้นนะครับ หรือกริชนั่นเองนะ แล้วก็ยังมีดาบด้วยนะครับ แล้วก็ปืนนั่นเองนะ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะ โดย status จะเน้นไปทาง Dex นะครับ ก็คือเป็นการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ถัดลงมาจะเป็น dancer นะครับ โดยสายอาชีพนี้จะเป็นเพศหญิงนะครับ โดยสายอาชีพ dancer นี้เราก็สามารถเลือกอาวุธใช้ได้เหมือนกันนะครับ 3 ชิ้นเหมือนกัน นั่นคือกริชนะครับ หรือมีดสั้นนะ แล้วก็ดาบนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าติดมีดแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ส่วน status ของเธอนั้นก็จะเน้นไปทาง strength แล้วก็ Dex นะครับ ก็คือสามารถโจมตีทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกลได้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีค่า Con นะครับ หรือว่าค่าเลือดนั่นเองนะครับ ที่สูงพอสมควรเลยนะ อาชีพถัดมานั่นคือด็อกเตอร์นะครับ โดยสายอาชีพนี้นั่นก็คืออาจจะเป็น mage ก็ได้นะครับ โดยที่สายอาชีพนี้นะครับ ก็มีอาชีพให้เราเลือกเล่นเหมือนกันนะ3สายอาชีพเหมือนกันนั่นก็คือกริชหรือมีดสั้นนะครับ แล้วก็ดาบนะ แล้วก็อันสุดท้ายนั่นก็คือคทานั่นเองนะครับ status ของเธอก็จะเน้นไปทาง Int นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ กับค่า Wis นะครับ อันนี้ก็จะบวกเป็นพวก mana อะไรพวกนี้ไปนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพื่อนๆถูกใจสายอาชีพไหนก็ลองเลือกเล่นกันดูนะครับ โดยตัวเกมก็มีสายอาชีพให้เราเลือกเล่นเยอะพอสมควรนะ โอเคครับพอเพื่อนเราอินเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตา UI ต่างๆ ภายในเกม เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำในทีละส่วนแล้วกันนะครับ ว่าตัวเกมจะมีความน่าสนใจและถูกใจเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องลองตัดสินใจกันดูเอานะครับ โดยที่ตัวเกมนะครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนมุมมองได้ ก็คือจะเป็นแนว 2.5D แบบนี้อย่างเดียวนะครับ จะไม่เป็นแบบ 3D ที่เราสามารถหมุนมุมมองกล้องได้ถึง 360 องศานั่นเองนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ชอบแบบนี้นะครับ โดยตัวเกมนะครับ ก็เราสามารถ control ได้จากปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะ หรือว่าเราจะกดตามพื้น map ก็ได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะสะดวกในการที่เราเล่นบนคอมอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนก่อนเลยนะ ด้านบนมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเลเวลของเรา ก็มีเลือดแล้วก็ mana นั่นเองนะ พอเรากดเข้ามานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ หรือว่าเครื่องสวมใส่ที่เราติดตั้งอยู่นะ ตอนนี้นะ ก็จะแบ่งแยกนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะครับ อาวุธอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมี accessory ก็คือต่างหูแหวนอะไรพวกนี้นะครับ อยู่หน้านี้นั่นเอง พอเรากดถัดมานะครับ ก็จะมีค่า status ต่างๆ ให้เราได้กดอัพเองได้ด้วยนะ โดยที่ค่า status นั้นเราสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ก็เยอะพอสมควรเลยนะ โดยที่ในแต่ละค่าเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันเพิ่มค่าอะไรให้เรานะครับ เราสามารถกดได้ครับ เห็นไหมครับ Strength ก็จะเพิ่ม damage โจมตีระยะใกล้นะครับ อันนี้นะ แล้วก็จะมีเพิ่มค่าน้ำหนักของกระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับ เพิ่มให้เราด้วยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นค่า Dex นั่นเองนะ Dex ก็จะบวกค่าเพิ่มพลังโจมตีระยะไกลนะครับ อันนี้ให้เราด้วยนะ แล้วก็ยังมีบวกค่าหลบหลีกอะไรพวกนี้ให้เราด้วย แล้วก็ยังมีค่า critical ให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครอัพ Dex อะไรพวกนี้นะ ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Magic Critical ด้วยนะครับ เห็นไหมที่เป็นขึ้นแถบสีฟ้าแบบนี้เลยก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอานะว่าเราจะลง status ใส่ตัวไหนนะ ส่วนค่า con นี้ก็จะเป็นHP นะครับซะส่วนใหญ่นะครับนี่จะเป็นการรีเลือดอะไรพวกนี้นะครับ นี่ถัดมาก็จะเป็นค่า Vis นะครับ ก็จะเป็น MP นั่นเองนะครับ ก็คือ mana นะ แล้วก็จะเพิ่มป้องกันเวทด้วยนะครับ อันนี้ ส่วนอันสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นค่ารวมทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ถัดมาจะเป็นระบบ quest นั่นเองนะ โดยที่ quest หลักจะอยู่อันแรกสุดนะครับ ถัดมานี้จะเป็น quest รองนะครับ ที่เราสามารถเลือกรับได้แล้วก็ทำไปได้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีระบบปาร์ตี้ที่เราสามารถ create party ได้นะครับ แล้วก็จัดการกับปาร์ตี้ได้ด้วยนะ อันนี้โดยที่ระบบ quest นะครับ ตัวเกมก็จะมีระบบ auto ให้เรานะ โดยที่เราสามารถคลิกที่ quest นะครับ แล้วมันจะมี ขึ้นบอกเราแบบนี้ อันนี้คือเราไม่ได้อยู่ในเมืองที่มันจะทำ quest ได้ มันก็จะพาเรา warp ไปได้เลย ถ้าเรากด confirm ไปแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นระบบ quest นะครับ ก็จะเป็นระบบที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นในระดับหนึ่งนะครับ ถัดลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบแชทนะ ระบบแชทจะอยู่หน้านี้หมดเลยนะครับ เราสามารถกดตั้งค่าได้นะครับ อันนี้เป็น macro ก็คือว่าเราสามารถเซตไว้ว่า ฮัลโหลอะไรอย่างนี้ หรือว่า สวัสดีครับอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะสามารถสะดวกนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นแชทให้เราได้เลยนะ แล้วก็ยังมี emotion อะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวเกมยังอยู่ในช่วง CBT นั่นเองนะ นี่นะ ตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตัวเกมยังมีระบบอำนวยความสะดวกนั่นก็คือระบบประหยัดพลังงานนั่นเอง เวลาเรา bot หรือว่าเวลาเราทำ quest นะครับ อะไรประมาณนี้นะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะ กดเข้าไปแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประหยัดพลังงาน เวลาออกจากโหมดนี้นะครับ เรากดค้าง นี่แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะออกแบบนี้เลยนะครับ นี่กดย้ำๆแล้วก็เลื่อนแบบนี้นะครับ ก็จะออกเลยนะ ถัดมานะครับไอ้ quick ตัวนี้นะครับ พอเรากดเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นช่องแถบด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะ เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 ช่องนะ ให้เพื่อนสามารถใส่ item นะครับ ที่เราต้องการจะเอาไว้ใช้ แบบไวๆว่ากันง่ายๆก็คือแบบ อำนวยความสะดวกคือเราไม่ต้องมานั่งเปิดกระเป๋าแล้วก็ค่อยกดใช้นั่นเองนะครับ เราก็อยากได้ item ชิ้นไหนเราก็ กดเลือกเอานะครับนี่แบบนี้สมมุติว่าผมอยากได้เลือดอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหมมันก็จะขึ้นช่องสีฟ้าแบบนี้ เพื่อนๆก็กดลงไปแบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เลือกเอานะว่าจะใช้หน้าไหนนะครับ โดยที่วิธีเปลี่ยนหน้านะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้กดที่เลขเลย นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นแบบนี้นี่แบบนี้เห็นไหมครับ หน้า 3 หน้า 4 แบบนี้ได้เลยนะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอัตโนมัตินั่นเองนะครับ โดยฟังก์ชันนี้เรากดค้างที่ item นะครับ เห็นไหมครับ มันจะปิด อันนี้จะเป็นปิดนะครับ เวลาเราจะเปิดเรากดค้างนะครับ นี่มันจะเป็น auto แล้วก็จะมีขอบสีฟ้าวิ่งแบบนี้ อันนี้มันจะใช้ item อัตโนมัตินั่นเองนะ เราก็เลือกใช้ได้นะครับ แล้วก็บางอันก็จะไม่สามารถ auto ได้นะครับ ก็จะต้องกดเอาเอง อันนี้ผมไม่มี mana นะ ก็เลยกดไม่ได้ไอ้พวก skill นี้ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนไอ้ฟังก์ชันไอ้รูป แว่นขยายนี้จะเป็นการ สแกนนะครับ เวลาเราอยู่ใน map ที่มีมอนเนี่ย มันจะสแกนหาว่ามีมอนตัวไหนชื่ออะไรบ้างขึ้นมาให้เราจะอยู่หน้านี้นะครับ มันจะมี 2 หน้าแบบนี้ อันนี้จะเป็น map รายละเอียด map ที่เราอยู่นะปัจจุบันนะ อันนี้จะเป็นรายละเอียดของ monster ใกล้ๆนะครับกับที่เราอยู่ตรงนี้นะ ก็จะมีระบบ auto ให้เราด้วย แล้วก็โจมตีธรรมดานะครับ แล้วก็เก็บของได้ด้วยนะ แล้วเราก็ยังสามารถ setting ต่างๆได้นะครับ อันนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน ระบบ แผนที่นั่นเองนะ เราก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับ แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะเดินไปตรงไหน อันนี้จะเป็นเมืองหลักนะครับ เมืองหลักก็จะมีร้านค้ามีอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปแนะนำอีกที โดยที่ระบบ quest นะครับ เอ้ยระบบ map โดยที่ระบบ map นะครับ ก็จะมีหลาย map เลยที่เราสามารถเล่นได้นั่นเองนะดู นี่ให้เพื่อนอันนี้เป็น minimap คือ map ที่เราอยู่นะปัจจุบัน อันนี้เรากด location นี่ก็จะเป็นรายละเอียด map ต่างๆ ภายในเกมนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปร่วมสนุกได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราอยากไป map ไหนเราก็เลือกนะครับ นี่แล้วเรากด move ไปก็จะมีค่า เดินทางนิดหน่อยนะครับ ก็คือจะพาวาร์ปไปเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะอำนวยความสะดวกเพื่อนๆได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่เราสามารถเปิดแบบใหญ่ ๆ ก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ระบบ map นะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่างๆ ภายในเกมตรงนี้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรให้เราเล่นบ้างนั่นเองนะ โดยที่ฟังก์ชันแรกนั่นเองนะครับ นั่นก็คือกระเป๋านะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าต่างๆ ไอเทมต่างๆ ที่อยู่ในกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับ นี่เราก็สามารถขยายได้แต่ต้องใช้เงินนั่นเองนะครับ ส่วนไอใบอันนี้นะครับก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม EXP ให้เราประมาณนี้นะ เราสามารถซื้อเพิ่มได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ต้องใช้เพชรสีฟ้าในการซื้อนั่นเองนะครับ หรือว่าเงิน cash นั่นเองนะ แล้วก็ยังมีระบบร้านค้านะครับ ที่เราสามารถใช้เงินในเกมซื้อได้เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นการสุ่มนะครับ หรือว่า costume ที่เราเอามาสวมใส่ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำอีกที แล้วก็ยังมีระบบพูดนะครับ ที่จะ เพิ่ม status ให้เราได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปแนะนำอีกทีเหมือนกันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น skill ต่างๆ ของตัวละครในแต่ละสายอาชีพนะครับ ก็จะมีทั้ง skill กดใช้ skill passive นะครับ แล้วก็ skill active อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือ skill กดใช้นั่นเองแหละนะ ส่วนอันหน้านี้มันคือรวมกันอยู่แล้วนั่นเองนะ skill กดใช้กับ skill ติดตัวนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ยังมีระบบ quest นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี quest หลักเยอะแยะไปหมดเลยนะ ให้เราได้ร่วมสนุกหรือผจญภัยไปกับเกมนั่นเองนะ แล้วก็ยังมีระบบ สำรองหรือว่าเราทำสำเร็จนะครับ เราก็จะได้รับไอเทมต่างๆ ตามนี้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมี quest รายวันนะครับ quest รายสัปดาห์แล้วก็ quest รายเดือนนะให้เราได้ร่วมทำด้วยแล้วก็ยังสามารถรับรางวัลจากกล่องตัวนี้ได้นะครับถ้าเราทำเต็มนะแล้วก็ยังมี quest ที่เราสามารถ re ทำซ้ำอยู่งั้นก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้รับEXP แล้วก็เงินนั่นเองนะแล้วก็ยังมี quest guild ด้วยนะแต่ผมยังไม่ได้เข้ากิลก็เลยยังไม่มี quest ขึ้นให้นะครับ ถัดมานะครับตัวเกมยังมีระบบตลาดหรือตลาดกลางนั่นเองนะก็คือเราสามารถกด วางขายของได้นั่นเองนะนี่เรากดเลือกนะครับอันนี้ผมไม่มีของนะแล้วก็ตั้งราคาไปนะครับโดยที่สกุลเงินก็จะเป็นเงินเพชรหรือเงิน cash นั่นเองนะครับโดยที่ตั้งแต่เล่นมานะถึงเวล26แล้วยังไม่เห็นมีแจกเพชรอันนี้นะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่ามีแจกฟรีด้วยหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆมาทดลองเล่นกันดูได้นะครับก็จะสามารถวางขายอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับอันนี้ ถัดมานะครับตัวเกมยังมีระบบ craft นั่นเองนะโดยที่ระบบ craft ก็มีความน่าสนใจใน ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถ craft ได้ทั้งอาวุธนะครับชุดเกราะนะครับแล้วก็เครื่องประดับนั่นเองนะครับนี่แหวนอะไรพวกนี้เราก็สามารถ craft ได้นะแล้วก็ยังสามารถ craft อุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยเหมือนกันเห็นไหมครับมีเครื่องตกแต่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะโดยที่ระบบ craft นั่นเองนะเพื่อนๆจะ craft ได้นั้นก็จะต้องมีวัตถุดิบทั้งหมดนี้ก่อนถึงจะสามารถ craft ได้นะโดยที่วิธีหาไอ้วัตถุดิบพวกนี้เวลาเรากดแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้ผมกดเข้าไปแล้วนะมันก็จะไม่ขึ้นรายละเอียดให้นะครับให้เพื่อนๆกดค้างที่ภาพอย่างนี้นะครับนี่มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะถ้าเรา ระดับขั้นไปถึงได้นะครับมันก็จะสามารถกดเลือกจากตรงนี้ไปได้นั่นเองนะก็จะอำนวยความสะดวกในการที่เราอยากจะ craft item แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหานะครับอันนี้กดค้างนะครับกดค้างที่ภาพแบบนี้นะมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นให้แบบนี้นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ craft ที่ตัวเกมก็ยังมีมาให้เราได้เล่นเหมือนกันนะ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบเพิ่ม status ให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับโดยที่มันจะต้องใช้แต้มตรงนี้นะครับโดยแต้มตรงนี้ผมยังอาจจะยังเล่นไปไม่ถึงนะครับเพราะว่ายังไม่ได้รับมาเลยนะสักแต้มนะครับอันนี้ก็จะมีให้เราเพิ่มค่า status ต่างๆเห็นไหมครับมีค่าเด้งเลือดนะครับเห็นไหมนี่มีโอกาสติดด้วยนะครับ แล้วก็มีค่า critical damage เห็นไหมครับคิด เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ต้านทานหรือว่าลด damage ลงนั่นเองนะครับความแรงของ damage critical อย่างนี้ครับก็มีให้เราเลือกอัปเกรดอะไรแบบนี้ไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวเกมจะมีระบบคล้ายๆเป็นระบบ costume นะครับเป็นแบบนี้ นะนี่ เวลาเรากดใช้นะครับมันจะต้องใช้ item ตัวนี้นะ item ตัวนี้เราสามารถซื้อได้จากร้านค้าตัวนี้ นะนี่ จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ ก็คือจะสามารถ คล้ายๆเหมือนเราใส่ costume นะครับก็คือเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่านะครับ นี่แบบนี้ สมมุติว่าผมต้องการที่จะ เปลี่ยนร่างเป็นคนนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมีเพิ่มค่า status ให้เราด้วยนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะในแต่ละ costume เห็นไหมครับนี่แบบนี้เลย นะแล้วก็การโจมตีเราก็จะแตกต่างกันไปนะครับตาม costume นะอันนี้ก็เพิ่มค่า attack speed นะครับแล้วก็ เราสามารถกดใช้แบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับตัวละครผมเปลี่ยนร่างแล้วกลายเป็นใช้กรงเล็บแบบนี้แหละเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งที่เราสามารถ เลือกใช้ได้เหมือนกันนะอันนี้โดยที่มันก็จะมีเกรดสูงๆเห็นไหมครับพอเกรดสูงๆปุ๊บมันก็จะ มีออร่าด้วยนะแล้วก็มีค่า status ที่เยอะด้วยและยังสามารถเอามาตีบวกเพิ่มได้อีกนะครับไอของพวกนี้เราก็สามารถเอามาตีบวกเพิ่มได้นะครับกดค้างนะครับพยายามกดค้างที่ item นะครับมันก็จะมีรายละเอียดบอกอะไรแบบนี้นะนี่เห็นไหมครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็เอามารวมได้ด้วยนั่นเองนะครับก็จะมีถึงระดับ Legend เลยนะครับ Hero Legend Rare อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถ สะสมกันได้ด้วยนะถัดมานะครับก็จะเป็นระบบภูตนั่นเองนะ นี่มันก็จะเป็นภูตแบบนี้นี่ก็เหมือนกันเลยครับเพิ่มค่า status ให้เราได้เหมือนกันนะเราจะกดใช้ได้นะเราก็ต้องมี item ตัวนี้เห็นไหมครับนี่ item รูปนี้นะแล้วกด summon ไปโดย item ตัวนี้เราก็มาซื้อได้ที่ NPC ตัวนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับ 1,100 ทองนั่นเองนะครับ นี่ item ไอร้าน item จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนระบบ dungeon นะครับจะต้องเวล 30 ก่อนนะครับถึงจะเปิดแล้วก็ระบบกิลต้องทำ quest หลักนะครับให้ไปถึง quest End of the Law อันนี้นะครับถึงจะสามารถ เปิดกิลได้นะถัดมานี้จะเป็นระบบ ranking นั่นเองนะก็ยังไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเกมเพิ่งเปิด CBT ให้เราทดลองเล่นนะครับยังไม่ได้เปิดจริงนะ ถัดมามันก็จะมีระบบเพื่อนด้วยนะแล้วก็มีระบบเมลนะครับที่เวลาตัวเกมแจกอะไรมาก็อย่าลืมเข้ามากดรับจากตรงนี้ด้วยนะและตอนนี้ตัวเกมก็ยังมีระบบเกมอีเวนต์นะครับมี login รายวัน 7 วันอะไรพวกนี้ก็จะได้รับ item พวกนี้ด้วย นะครับก็อย่าลืมเข้ามารับด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจนะแล้วก็มีการเล่นนะครับตามชั่วโมงพวกนี้นะครับ เล่นครบตามชั่วโมงก็สามารถรับรางวัลได้จากตรงนี้เหมือนกันนะ นี่แล้วก็มี quest ต่างๆเพิ่มเติมให้เราได้เล่นนะครับได้ร่วมสนุกตอน CBT นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี buff นั่นเองนะครับตามช่วงระยะเวลานะครับ ก็จะมี buff อะไร buff เพิ่มคออะไรพวกนี้ไปนะครับก็แตกต่างกันไป EXP เห็นไหมครับ เพิ่มเงินเพิ่ม drop อะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับก็จะมีเยอะแยะเลย นะถัดมานะครับก็ยังมีระบบ PVP ด้วยนะครับแต่ระบบ PVP นั้น ผมยังไม่ได้ทดลองเล่นนะครับบางทีตัวเกมอาจจะยังไม่เปิดให้ทดลองเล่นด้วยนะระบบนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าระบบ PVP จะต้องเล่นแบบไหนนะครับแล้วก็ถ้าใครจำไม่ได้ว่าวิธีการเล่นเกมเล่นแบบไหนตัวเกมก็ยังมีระบบทิปนะครับหรือว่าสอนเรานั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นวิธีตีบวกนั่นเองนะครับนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะเพื่อนๆสามารถกดดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือตัวเกมนะครับก็ยังมีระบบตีบวกนะครับให้เรากลับที่กระเป๋านะ แล้วเราก็เลือกชิ้นส่วนนะครับที่เราต้องการจะตีบวกอย่างเช่นผมต้องการตีบวกตัวนี้นะครับกดค้างที่ไอเทมนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเลือกมุมด้านขวาตัวนี้นะครับ exchange ตัวนี้นะนี่เห็นไหมครับมันจะต้องใช้ไอเทมตัวนี้ในการตีบวกเห็นไหมครับแล้วเราก็กดตีบวกไป แบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการตีบวกนะ โอเคครับถัดมานะเรามาดู ร้านค้ากันดีกว่านะครับใน1ร้านค้าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องซื้อแค่เลือดนะครับ อันนี้ก็จะมีร้านค้าจิปาถะอะไรพวกนี้นะครับเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดว่าไอเทมพวกนี้คืออะไรนะครับให้กดค้างที่ภาพนะครับมันก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นั่นเองนะโดยที่ร้านค้านะครับมันก็จะมีร้านค้าอุปกรณ์อะไรพวกนี้ด้วยนะเราสามารถซื้ออุปกรณ์พวกนี้สวมใส่ให้กับตัวละครเราให้เก่งขึ้นก็ได้นะ แล้วก็ยังมีระบบ skill นะครับนี่โดยที่ skill จะแบ่งตามสายนะครับเพื่อนๆอยากรู้ว่าตัวเอง สายอาชีพตัวเองเนี่ยต้องซื้อหนังสือ skill ตัวไหนให้กดค้างที่ skill นะครับแล้วดูตรงนี้นะครับ Job of Use ตัวนี้นะก็คือด็อกเตอร์นะครับผมเล่นสาย mage นั่นเองนะก็ด็อกเตอร์ก็ต้องซื้อ skill ตัวนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าไปซื้อ หนังสือของตัวอื่นนะครับเพราะว่ามันจะกดใช้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะมี dancer อะไรพวกนี้ด้วยหรือถ้าการสับสนเราก็สามารถเลือกอาชีพได้เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ใช้เงินในเกมนะครับซื้อได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นร้านค้าหรือว่าระบบที่เราเอาของไอเทมต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเอามาขายทิ้งนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดต่างๆภายในเกม Zone 4 ที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับโอเคครับก่อนจากกันยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆและเทคนิคการเล่นเกมแบบนี้เบื้องต้นที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ